เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายว่าฮ่า วันนี้มาอวยพรปีใหม่นะเสียงจะไปป่วยเลยคือความจริงก็ไม่ไหวหรอกแต่อยากอวยพร เป็นธรรมเนียมช่องเนอะ เออนะฮะก็ปีสองพัน เท่าไหร่ยี่สิบสี่ละเนอะ นะฮะก็จริงๆต้องบอกว่าต้องรีบอวยพรเลยนะเดี๋ยวเสียงจะไม่ไหวเดี๋ยวจะไอพุ่งซะก่อนนี่ไอยังไม่หายเลย ก็ยังไงแล้วปีนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วกันนะฮะเพราะว่าดูจากตัวเองแล้วเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บเยอะเหลือเกินใดๆก็ตามนอกจากกาชาและเงินทองแล้วสุขภาพสำคัญที่สุดฮะ ก็ยังไงขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะฮะ ก็ไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วกันเนอะสุขภาพดี may be with you ฮะ ส่วนคลิปส่วนอะไรก็ไลฟ์เดี๋ยวไงรอหายก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว น่าจะได้ไปหาหมอต้อนรับปีใหม่พรุ่งนี้ไม่ก็มะรืนแล้วแหละนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามแล้วก็เป็นเพื่อนคุยไม่ว่าจะ ไลฟ์หรือคลิปอะไรก็ตามนะในปีที่ผ่านมาซึ่งเทเกมไปเยอะมากนะฮะ ก็เดี๋ยวหวังว่าปีนี้จะ ได้เล่นกันบ้างเนอะไม่มากก็น้อยเอาเสียงจะไปละ โอเคงั้นสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะฮะสำหรับช่องพี่กระสอบทรายทุกคนงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะครับไปนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ